แม่วันนี้กำลังใจล้นหลามฮะวันนี้วันสงกรานต์นะฮะ ไหนมีใครเปียกน้ำกันหรือยังเอ่ย ยังเหรอฮะ ยังไม่เปียกเลยฮะ อะไรนะฮะ คนนี้ยังไม่เปียก โอ้ยให้ผมตัวแห้งอย่างนี้ดีแล้วฮะ สวัสดีครับโอ้ยไม่ได้เจอกันนานนะครับผมอันนี้ คนนี้นะครับผมติดตามมานานมากนะฮะป้านบของเรานี่เองนะฮะนี่น่ารักมากวันนี้ มาให้กำลังใจในวันสงกรานต์นะครับ ให้ก่อนคนแรกเลยน่ารักมาก คิดถึงลูกชายมากหอมแก้มหน่อยได้ไหมให้ผมหอมหรือให้แม่ให้ป้าหอม อาหอม นะมาจ้ะมาไม่ได้เจอกันนานนะ นี่ คิดถึงนะคิดถึงทุกคนนะครับผมคิดถึงทุกคนนะครับผมวันนี้สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผมคือใครไหนทุกคนลองบอกสิผมคือ แม่จำกันได้ขอบคุณมากๆนะฮะพร้อมป้ายไฟนะฮะ <laughs> วันนี้ สนุกสนานนะครับมาฟังเพลงต่อไปนะครับผมเพลงนี้ เดาเอาฮะเพลงนี้เพลงอะไร เป่ากระถายกันทุกคนนะวันนี้ โอมจะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้ มาลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าคาเฟ่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทยภาวนา ท่องคาถา ทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วก็อย่าให้ เบื่อเรา โอ มัวเป่าคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ แม่น่ารักมาก นะฮะ โอ้ มัวเป่าคาถามหา ลัย แฟนของพี่รักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับคนเต้นจังเลยฮะ น้องๆเตรียมอุดมด้วยนะจ๊ะ แม่ๆหน้าเวทีด้วยนะครับขอดูสเต็ปทุกคนหน่อยสิ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านและยุ่ง อับพี่เองก็งานหนักหนุ่งทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเค อยากได้หลานไปเปฝากพี่ฝากให้ อยากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นไม่รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้านอ้าวหากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดไม่ยอดชีวา มาสิมามาเป็นทองแผ่นเดียวกัน เอ้า มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้านอ้าวหากมีลูกชาย จะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร หากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุน ใหญ่ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดไม่ยอดชีวา มาสิมามาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ชะ กันไหมฮะวันนี้ อุ๊ยวันนี้รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าร้องเพลงสนุกสนุกแล้วเห็นทุกคนเต้นกันน่ะ รู้สึก enjoy กันไหมฮะอะไรนะฮะ ไหวไหมครับ อันนี้ถามผมหรือถามแม่ฮะ ถามตัวเองใช่ไหมฮะ <laughs> ไหวไหมครับ ไหวครับอุ้ยวันนี้ แม่ไหวอยู่แล้ว ถามคนข้างๆหรือเปล่าฮะ บอกโอ้โหดูสภาพเสียง นะ <laughs> เชื่อนะครับ เห็นน้องๆน้องๆเตรียมดมเมื่อกี้อยู่ไหนฮะ เมื่อกี้ไปไหนแล้ว ไปไหนกันแล้ว นี่อยู่ข้างหลังนะ น่าจะพักผ่อนกันอยู่นะครับผม อะไรนะ อะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะอ่ะเรามาสนุกกันต่อนะครับเพลงนี้อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ ขยี้ใจเหรอ สวยขยี้ใจ ขึ้นต้นยังไงนะแม่ อ้าวมือตึ๊บผมก็ตึ๊บเหมือนกัน สาวกันตึม พรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา กระนบติ้งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเดวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบองสลันอ้าว โอเค มีเลยด้วยนะเมื่อกี้ อะไรนะครับ ขอบคุณครับ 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 นี่เอามาสนุกกันต่อเลยนะครับเพลงนี้นะฮะ ขอบคุณครับ